สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ทุกท่านนักติดตามนะครับส้มสบายดียามสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามสายๆมื้อนี้สอนก็ออกมาให้ออกมาหน้าคือเก่าทุกคน หลังจากที่ดำหน้าแล้วแล้วก็บ่ได้ออกมาหลายมื้อละมื้อนี้ก็เลยออกมาว่าสิออกมาค่อยเบิ่งยามต้นสิได้ทางสิได้เสียหญ้าเป็นต้นแล้วทุกคนเอ้ยก่อนสิไปหาเสียหญ้าเสียยุ่งก็สอนว่าสิไปหาอยู่ไปหากิน ว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดขาวแล้วก็หาเลาะเบิ่งเฮ็ดมาก่อเฮ็ดที่มันอ้ออันตามป่ามาก่อนะแต่บ่ฮู้สิมาหรือบ่ก็ท่าติดตามนะคะส้มไปเบิ่งกันเดียวเด้อทุกคนออกมาให้ออกมาหน้ามากับบ่ว่าแล้วก็มากับอีแม่แน่ไปเดี๋ยวไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเด้บ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือก็ท่าติดตามนะครับส้มไปเบิ่งกันเดียวทุกคน หน้ากระดำแล้วแล้วก็ ยังไม่เขียวอยู่ ไปหาเลาะหากินก่อนทุกคน หาเลาะเบิ่งเห็ดมาก่อหาเห็ดขาวอีแม่เพิ่นลกเนี้ยลกหญ้าหน้ายอดนั่นแหละทุกคนเข้าหน้ายอดนะ เดี๋ยวสอนไปหาอยู่หากินฝนก็ตกแง่แง่แง่มาอยู่ทุกคนเลยตกลิ้น4-5 มื้อละ ตอนนี้ก็ กำลัง ลงเม็ดลงมาอยู่ สอนก็ไปหากินก่อนทุกคน หาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนเก็บยอดผักยอดเคไปได้มันนี้แหละ ของกินจากธรรมชาติ เห็ดนี่นะทุกคน อ๋ออยู่นี่ ว้าว เห็ดอันนี้ เอิ้นว่าเห็ดเปอ เห็ดถ่านเห็ดขมเผยเลยทุกคน นี่อ๋ออยู่เงาโกมาก่อได้เนี่ย มาแล้วทุกคน นี่เนาะ มันดอกเดียวก็เป็นนี่นะ อันนี้ เห็ดซีนทุกคนนะ เมื่อซ้อมเอาอยู่ตาที่ เห็ดก็มีทุกคนเห็ดขาวก็ยังมีนะ หมดฤดูเห็ดแล้ววะเนาะ เห็ดตาบเห็ดตอบก็มี เดี๋ยวเอาเห็ดพุงแล่นก่อนทุกคนเลยเห็นเห็ดพุงแล่นแล้วเห็ดเพิ่ก็เอานะเพราะว่ามันมีได้เห็ด นี่ โอ้ยน้ำเยอะมากเลยเนาะ หุ้ยนี่ทุกคน นี่เห็ดพุงแล่น เห็ดพุงแล่นแกงแค่ยอดผักกระเซบเลยทุกคน กำลังอ้ออยู่งามๆอยู่นี่โอ้โห ทุกคน แบบนี้ก็อ้อเชื่อ เอาแกงที่ยอดผักกินทุกคน อาหารจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมี เห็นบ่ตรงนี้นะ หาเห็ดจังหน่อยออกไปหาเด็ดผัก เห็ดพุ่งเล่น ยุงก็ชวาชวาอยู่นี่ ยามมันมีมีกับบีมีถ้าได้เฮ็ดอีนะทุกคน ยามมันมีก็หลายคือเว้าเลย ช่วงฤดูเฮ็ดนะมันจะวีดแปะนะ ฝนตกตลอดเฮ็ดค่ะมันออกกระเป้ยทุกคนเลย เก็บไปบ่ละดอกสองดอกตื้มเดียว เฮ็ดอันเฮ็ดพุ่งแล่นมันออกไม้น้อยๆก็ออกทุกคน เก็บไปบ่ละดอกสองดอกตื้มเดียวคือเว้าละ เดี๋ยวมันก็พอได้กินเนาะ โอ้ยหมดครบเด้ เริ่มได้หลายเติบแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจึงน้อยยังไปหาเก็บผักกะเฮ็ดซีนก็เอา เฮ็ดซีนก็เมื่อปาดนั่นอยู่เถง มาวันนี้ปัดเห็นเห็ดตาบดอกเดียวทุกคนนี่ เห็ดตาโปะ ดอกเดียวเนาะ ตาโปะเลยอันนี้ทุกคนดอกเดียวเขาโล มีหมู่เลยทุกคน เห็ดตาโปะเลยหลังมันก็แต่มันมีดอกเดียวนะ ดอกสองดอกก็ตื้มเดียวมันอยู่ในกกไม้นี่ทุกคนเลยนะมีหมู่มีคูเลย ดอกเดียว ดอกเดียวโคโลเอาไปตื้มเดียว มานี่ก็พออีกแล้วทุกคนเฮ็ดเพื่อนี่ เห็ดน้ำฝนทุกคนนี่เห็นบ่ กินนี้ก็ได้เห็ดตาบดอกหนึ่งมาวันนี้ก็ได้เห็ดน้ำฝนอีกดอกหนึ่งทุกคน อันนี้นะเห็ดตาบเอากินนี่นะทุกคน ไม่ได้หอมเลยเห็ดตาบนี่นะ ฮะ สมอยอยู่ทุกคนมันมีดอกเดียวอันนี้ยังเอิ้นว่าเห็ดตาบโป๊ะทุกคนเลย ดอกเดียวโคโลมาฮอนนี่บัด ขออันนี้จะซ้ำหน้าจะสอนอันนี้นะเห็นน้ำฝนบ้านจะสอนเอิ้นนะดอกสองดอกกระตื้มเดียวไปทุกคนเดี๋ยวมันก็ได้หลายเนาะเพราะว่าสิได้แกงเสื้อยอดผักทุกคนเลย เดี๋ยวไปหาเด็ดยอดผักดอกยอดหน้าจังหน่อยกะ หาเลาะเบิ่งเห็ดก่อน เก็บบละดอกสองดอกตื้มเดียวไปนะ พอได้แกงโน่ลื่นแกงเพื่อยอดผักเนาะ เห็ดเพื่อสะนี่ กินได้บ่ทุกคน ไม่เคยกินเลย เห็ดมันออกตามป่ามาก็เห็ดอันนี้ เขาเอิ้นว่าเห็ดเพื่อเฮ้ยมีเอาดอก กินมาลิ้มมาลอยเดี๋ยวลิ้นรอทุกคน พอตัว เห็นบ่ เน่ามันเท่ามาละ นี่ จะเห็ดเพื่อทุกคน เท่าเลยได้ เห็ดนี่นะ ไม่เคยกิน นะนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ทุกคนนะนี่ เสียดายเท่าเน่ามาละ ดอกนี้ยังอยู่ แต่พี่เคยกินเลยทุกคนเลยจะกินได้หรือบ่ เห็ดนางโง่หรือเห็ดนมโง่เนาะ เอาได้ยันเบอร์ทุกคน กินมาลิ้นมันลอยลิ้นจะล่ออันนี้นะ หากระอ้อ มันหากระอ้อทุกคนนั่นเห็น มันกำลังอ้อนะ จงไว้คือมันง่าย ตัวเลออันเอาไม่ได้กะ หรือบ่ เปิดมันละ เพื่อคือบีเห็นมัน น้อยดีนี่ ตัวนี้นะทุกคน เอามาแกงที่ยอดผักยอดเพกิน ตื่มเดียวไปเนาะนี่ทุกคน มาฮอตนี้เจอของแท้แล้วทุกคนเลยเห็นเห็ดตาบดอกหนึ่งทุกคนเห็ดตาบก็เห็ดตาบดอกง่ายแต่พี่เห็นหมู่มันทุกคนเลยมื้ออื่นนะน่าจะมาตอบได้ทุกคนมาจอบนะนี่ เห็นไหมทุกคน ตกของแท้ของแท้ทุกคน มันเห็ดตาบอยู่วะนี่ เห็นเท่าดอกเดียวนี่เลยทุกคนเลย ปาดตัว ดอกเดียวดอกง่าย เดี๋ยวดมมันก็มันหอมวะนี่ มีหอมทุกคนเลย ได้ตืบอีกละดอกหนึ่ง มีหมู่มันทุกคนมื้ออื่นมันจอบหาน่าจะได้เนาะ ไม่เห็นหมู่มันอ้อนะ มีเลยทุกคนเลย ทางพ้นคือมี เฮ็ดพวกคืออ้อดอกเดียว ตับไม่ไม้บอก เนาะ มันจะเฮ็ดตับไม่ไม้ทุกคน ดอกเดียวโคโล อย่าละหาเห็ดเลยทุกคนเดี๋ยวมาเด็ดยอดพักก่อนเห็ดก็ได้บอละดอกสองดอกนี่ หลายเติบได้ทุกคน ถือว่าโอเคแล้วชำนี้ก็เดี๋ยวหาเด็ดพัก ตื่มชนิดนี้แล้วก็มือแกงเลยทุกคน ชำนี้ก็ถือว่าโอเคนะของกินนะ เพราะว่ายามมันบ่มีเราก็ต้องทำใจนิดหน่อยนึงทุกคน ส่งเห็ดตับออกหลายๆสิบ้า ได้ดอกอันนี้มันโหยละ วิทยามมันออกแล้วนะ เด็ดยอดพักหลายๆเห็ดน้อยกะ ยอดพักก็เรื่องขี้ลายทุกคนเพราะว่ามันง่ำหญ้านั่นนี่ แต่หญ้าทั้งหมด เด็ดผักเด็ดหญ้าก่อนทุกคนเลย เพราะว่าเฮ็ดก็ได้หลายเติบไปได้ก็เลยมาเด็ดผัก ผักก็เรื่องขะแยะทุกคนมันงำเดียวกับหญ้านะมันอยู่ป่าเป็นต้นนี่ จักเลยเป็นต้นจักเลย หญ้าจักเลยยอดผักทุกคนปนเดียวก็ทึกนึงน่องอยู่ ยอดก็เรื่องน้อยเลย ยอดบีโจมีงามพี่เลย น้อยก็ย่ามัน ดีก็บีมี่ ฝนก็แยะๆอยู่เนาะ ยอดก็เลิกน้อยอะไรนี่ ขะแยะทุกคน ขะแยะ เด็ดมันดู น้ำจืดน้ำบ่ม มันต้นกะนะ มีแต่หญ้าทั้งหมดทุกคน ยังท่าจะสอนอยู่ ฮะ เดี๋ยวค่อยเสมัน เริ่มจะได้หลายละ ถึงต้นกับน้ำบ่มทุกคนกันตกลายกะ ฝนลงลายกับน้ำบ่มสูน ของกินจากธรรมชาติ ยอดกระเลิงน้อย น้อยแกงมันยังแซ่บเด้ ยอดง่ายแกงบ่แซ่บ หลายเติบเลยทุกคนเลยพอแล้วนี่ พออยู่พอกินแล้วสำนี้กะ เอาลาย เอาทุกคนตอนนี้ก็จะสอนกับย่าแล้วหาเห็ดหรือว่า เด็ดยอดผักนะทุกคนเดี๋ยวจะได้ เมื่อหาให้กินเห็ดอยู่ก่อนเห็ดก็เห็นบนละดอกสองดอกทุกคนได้เห็ดตาโปะนะสองดอกแต่มีหมู่จักดอกทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นจะสอนยังไปจอบนะอัน เห็ดดอกดำๆนี่นะ เห็ดดอกดำๆนี่ก็หาหมู่ไม่หาละ นั่นนี่ บีหอมมาลาอยู่ทุกคนเลยฝนก็มาพอดีโอ้ยเดี๋ยวเมื่อคนทุกคนเมื่อหาให้กินเห็ดอยู่เนาะ ได้เห็ดน้อยนึงก็ได้พัก แกงข้าวเดียวนั่น เดี๋ยวเมื่อหาให้กินเห็ดอยู่ก็ฝนมาได้ทุกคน ฝนยิบมาละ นี่เสมอไปหน่อยนึงบัดนี้ยิบมาอีกแล้วได้ เดี๋ยวเมื่อฝนก็ตกลงมาแล้วได้ฝนก็ทุกคนเอ้ย นี่ หอดเข้มเทงแห้งแห้งมาแห้งมาแล้วฝนก็ เดี๋ยวไปหาขึ้นไปหาให้กินเห็ดอยู่ทุกคน โอ้ย ดีแต่มันมีตกตอนอยู่ป่าเนาะ นี่ ขึ้นมาหอดเถงแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเลาะตีนเห็ดก่อนเห็ดนี่นะมีคูเลยทุกคน เห็ดตาบพอไม้แม่ไม้บ่เลยเด้อเดี๋ยวอื่นยังไปหาโจบหาหมูมัน เดี๋ยวเอาพักเอาสิได้เทาะเห็ด ตัดตีนก่อนทุกคนเลย นี่ เห็ดกับเห็ดลมมิดเลยวันนี้นะเห็ดอันนี้ก็ได้อันเห็ดมะกอ เห็ดพุงเล่นเห็ดตาบก็ได้สองดอกนี่ มีแต่บอดโลบอนดอกทั้งหมดเลยทุกคนเลยนี่ หน้าตามันก็ไม่ได้คือดีกับผม เห็ดน้ำผลเท่านะ ไปเดี๋ยวเทาะก่อน เดี๋ยวตัดตีนเห็ดก่อนทุกคน โอ้ ของอยู่ของกินมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ถือว่าพออยู่พอกินแล้วสมิกะ จะมาเลาะตีนเห็ดก่อนนะ พูด อื่นจะว่าได้หมูมันนะทุกคนมื้อนี้มันกำลังออกหา ไม้หาในบีเห็น อื่นถึงใส่พะเนอะอยู่พะจัก ถ้ามันแดดนะเริ่มออกทุกคนอันนี้สิฝนตกหมดมือหมดเว้น ถ้ามันออกก็มันสิเปื่อยนะ อันนี้ ฝนตกทั้งคืนทั้งเว้น ตัดตีนเห็ด คันแดดฝนตกแดดตกแดดก็เห็ดน่าจะออกอยู่ดอก อันนี้เห็ดมะก้ออันนี้นะ แกงลมมิดเหมือนนี้ทุกคนเลย ที่ เจ้าเห็ดเพชรหวายวะ เอิญนะ ดอกมันก็ เห็ดน้ำฝนเท่า เท่าอะไรล่ะ แกงกินน้ำโหมมัน เฉพาะนี้ก็พอแกงอะได้ ตัดตีนเห็ดทุกคนเลยได้ยางละน้อยเอามาแกงเฮาเดียวเห็ดตาบกะได้สองดอกเห็ดซีนก็ได้ เห็ดมะกอกก็ได้ทุกคนเลยได้ลมมิดมื้อนี้นะ ส่วนแกงลมมิด เห็ดซีนก็มี เห็ดซีนก็เอามาปาดอายุเถง ทิม โอเคมันก็ นกดหองละ กูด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 ล่ะ ไอ้ดอกหาย นี่เห็ดตาบเห็ดตาบปวกอันนี้นะ ถ้ามันใหญ่นี่วู้ดอกใหญ่เท่ทุกคนถ้ามันบานนี่นะ นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดทุงโป๊ะมั้งอันนี้นะ ดอกมันก็บีคือเดียวได้กับดอกกินีนะคนละสี นี่เอิ้นว่าเห็ดตาปวก แกงร่มมิดจ้า ใส่ยอดผักแซ่บแซ่บเลย เห็ดผงแดงแต่มันกำลังเริ่มอยู่อ้อ ตัดตีนเพื่อแล้วจะได้ครึ่งถ้วยนึงทุกคนเดี๋ยวมาล้างก่อน ล้างเสื้อน้ำเกลือ จะได้สะอาด นี่ เห็ดน้ำฝนไม่เท่า นี่เห็ดมะก้อ นี่เห็ดตาบนี่ตาบดอกเดี่ยว ตาบแม่ไม้ เซน้ำเกลือไว้ทุกคนนะเฮ้ยขี้ดินมันอ้อ ขี้ดินไหลเลย เทไว้จังหน่อย ฟ้าลมพัดโจยๆอยู่ถึงหน้าน้อยนะทุกคน ล้างเห็ด ได้เห็ดตาบดอกใหญ่ๆชุมนี้จุโอ้ยแต่ละคัก ล้างน้ำนี้กะซื้อสมอเลย
สัมบ้าเราจะไปซื้อมีก็มากเลย
พักเอาไปล้างกับพายผู้เฮ้ย เดี๋ยวพักเฮ้ยเพราะว่าเพิ่นไปล้างทุกคน ส่วนสิตำมาคีดปรุงคือ
เนื้อน้ำก็มี
ป้าน้ำกินได้ล้างอยู่น้ำผายผู้ ล้างรอบสุดท้ายทุกคน ล้างบัดนี้ซื้อสมอเลยได้ ซื้อสมอเดี๋ยวส่วนก็จะได้ตามคิดปรุงเครื่องเลยบัด ตามนี่กะ ซีออกทุกคน ซื้อสมอเลย เดี๋ยวไปหาปรุงเครื่องมันนะกะ แกงลมมิดมือนะเฮ็ดพงเลน เฮ็ดมะกอเฮ็ดตาบ คนเดียวก็ทึกดึกน้อง เวลาเติบทุกคนเลยไป เดี๋ยวตำคิดปรุงเครื่องก็มันมาตำมาคิดปรุงเครื่องก่อนทุกคนหลังจากที่ล้างเฮ็ดไปแล้วแล้วก็ เข้มแล้วปานนี้จ้ะเนาะ ตำเสื้อโคกน้อยเลยโคกใหญ่ก็มีอยู่แต่ไม่ได้ตำเสื้อโคกน้อยมันยังสบายเนี่ย
จะตับมาคู่
เมื่ออำพุง
นี่
เสื้อ ผักกะล้างแล้วเรียบร้อยละนี่ ถ้วยหนึ่งพอดีผักกะ เพราะว่าเพิ่นล้างมาเรียบร้อยแล้วทุกคน โคกกะซอทุกคนเลยโคกง่ายก็มีอยู่แต่ซอยไม่ได้ตำซื้อ นักตำโคกน้อยมันสบายพอแหละ โคกน้อยเนี่ยมันหย่อง่าย โคกใหญ่มันหย่อยากนะ ไอ้น้ำแกงเลย นี่ เป็นนัวอันนี้ ปลาแดะ ปลาแดะกะ ต้นใหญ่แห้งอีหลีทุกคน เอาคืนอีก ต้นใหญ่อีหลีเนาะ อ๋อ เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวแกงอัน เห็ดเอามันสุกก่อนยังเอาผักลงเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นเห็ดลมมิดยันเบอร์ ไปลงไปค้างด้วย ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาค้างขึ้นต่อไฟก่อนนี่ เข่งก็สูงอะไรทุกคนเลยโยงอยู่ ถ้าจะปรุงยังเอาลงผักก็ยามันเปื่อยค่ะลงไว้เนี่ยทุกคนเพราะว่ามันมีทั้งเห็ดดำ <laughs> มีทั้งเห็ดดำมีทั้งเห็ดแดงทุกคนในยันเบอร์ยันเมาก็เลยแกงเห็ดก่อนแกงให้มันหึงๆนะ เห็ดอันนี้นะ ต้นดำแห้งทุกคน วางไฟกะ เดี๋ยวยังเอาผักลงได้ครับเดี๋ยวปรุงกันจักหน่อย ต่อนี่ ปวดแห้งแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาผักลงก่อนผักกระถ้วยนึงเต็มๆเห็ดน้อยใส่ผักหลายๆ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็โยบลง เดี๋ยวจังน้อยก็ได้ป่งเลยทุกคนเลย บรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าทุกคน ลมพัดโหยโหย ดีกว่าแกงยอดผักละลาทุกคน โบกกะอ่อนอะไรนะ เอาอีกจังน้อย กระปกได้แหละ เสื้อพักลงไปแล้วก็ปดแห้งเดี๋ยวปรุงก่อนทุกคนได้ยินเข้าละไฟกับพื้นมันเปื้อ พื้นมันเป๊ะทุกคนมีลุกไปเลยนะ พอแต่สับนี้นะ เดี๋ยวสอนปรุงก่อน แกงเฮ็ดกะแกงตะหึงแล้วคือสิชุกอยู่ดอก โอ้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 ว้าสีสันขึ้นไปอัน ตักอยู่เทิงเทงทุกคนแม่ขึ้นมาได้อุ้ยแม่เพิ่นก็ลกหญ้า
ได้ความจะเป็นออกมาที่ ถาม
ขึ้นมาหอดเทิงแล้วทุกคน มาเทิงเถงเดี๋ยวตักก่อนนะ
ไป
ปาด
ป่าไม่ใช่บันไดจ้ะ
<laughs> ขวัญมันถือทุกคน
มีป่าหน้าเขารถเถอะ
เฮ็ดกับพอดีโน่สิยอดผักนี่นะ เห็ดตาบสองดอกเห็ดปุงเลน เห็ดมะกอเห็ดน้ำฝนป้าลมมีดทุกคน
เอามา
ถ้วยหนึงพอดี
คือก็ได้
เห็ดชีนก็มี
จะลุกงานตาไปตอนแรก
ตอนแรกสิลงไปลง มาทุกคน ของอยู่ของกินเรียบร้อยนี่ แกงเห็ดใช้ยอดมักบวบทุกคนข้าวเทงมาเด้อข้าวเทงนำไปสอน แกงรวมมิตร ยอดผักปลา
ตอนนั้นกลิ่นหอมลาบแห้งเลย น้ำโคกนะเฮ้ย
ถ้ามันมีเยอะใช่ เฮ้ย น้ำเยอะอะ ไปเลยแซ่บป่ะ ตอนนี้ตับ หอมเนอะ แม่ขึ้นมาหลัง อาหารจากธรรมชาติ น้ำตำต้น มาจะขึ้นเทงนำนะ ขึ้นน้ำจำต้น ได้มีแห้ง
ตกแค่นี้ก็จะไม่ออกเนาะ
เธอดมเขาแล้ว